นี่ก็เป็นวิธีการ แก้ปัญหาในเรื่องน้ำดื่มหมู่บ้าน ไม่สะอาดหรือว่าน้ำดื่มหมู่บ้านไม่พอใช้นะ โดยการปรับปรุงใหม่ให้เป็นระบบ UF นะฮะใช้งบประมาณไม่สูงครับใช้ระบบอัตโนมัตินะฮะทำให้ ชาวบ้านไม่ขาดตอน ในการใช้น้ำนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือชาวบ้านจะได้ มั่นใจในความสะอาด ผมจะพามาดูการปรับปรุงเครื่องกรองน้ำดื่มหมู่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งของเดิมเนี่ยใช้มาเกือบ10 ปีแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูว่าก่อนและหลังการปรับปรุงมันเป็นอย่างไรนะฮะชุดกรองตัวนี้อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ถ้าเกิดมีการน้ำท่วม ก็จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเสมอนะฮะแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ก็จะต้องมาใช้น้ำดื่มจากจุดบริการแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นการให้บริการน้ำฟรีนะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็น เครื่องกรอง RO นะฮะ กำลังการผลิต 3,000 ลิตรต่อวันนะฮะในจุดที่ติดตั้งในครั้งแรกก็คือผู้ติดตั้งก็คือทางผมนี่แหละเป็นคนมาติดตั้งนะฮะเนื่องจาก RO เนี่ยสมัยก่อนนี่มันยังไม่เป็นระบบอัตโนมัติเนาะเนื่องจากมีงบประมาณจำกัดแล้วก็ เทคโนโลยีมันยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนะฮะ ก็เป็น RO ที่ต้องใช้คนมาดูแลเสมอนะฮะแล้วก็อัตราการกรองก็ต่ำเมื่อเทียบกับปริมาณผู้ที่มาเอาน้ำไปใช้นะครับคือมีคนมาใช้ น้ำดื่มเยอะนะครับต่อวันแล้วก็ปัญหาของที่นี่อีกอย่างก็คือน้ำต้นทางค่อนข้างจะขุ่นเลยระบบเดิมก็เลยมีถังพักน้ำนะครับ2ใบนะฮะทำเป็นระบบ พักตะกอนด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องกรอง RO ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็น UF Auto แล้วนะครับแล้วก็มีถังพักน้ำดื่ม แล้วก็ต่อมามีจุด ที่จะให้ทางชาวบ้านมาเปิดใช้ได้ฟรีเลยของเดิมจะมีการแก้ปัญหาเรื่องตะกอนก็คือใช้สารส้มนะฮะ ผสมไปกับน้ำดิบน้ำหรือน้ำประปาที่มาเติมลงถังนี้ซึ่งของเดิมตรงนี้จะเป็นโซเลนอยด์วาล์วไฟฟ้านะฮะพอน้ำตรงนี้ยุบ โซเลนอยด์ก็เปิด ปั๊มสารส้มก็ทำงานนะฮะแต่เนื่องจากนานแล้วเนาะ พวกปั๊มพวกนี้มันก็มีอายุการใช้งานแล้วต้องมีการมาคอยเติมสารเคมีกันอยู่บ่อยๆ ก็ไม่ได้ใช้กันไปนานแล้วนะฮะแต่แค่จะมาบอกว่าระบบเดิมมันเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ ถังมีการน็อกถังเพื่อจะทำให้เกิดการพักตะกอนแล้วก็เอาน้ำใสๆลงมา ถังลูกที่2นะครับแล้วก็ถึงจะเอาน้ำจาก ลูกที่2เนี่ยตรงกลางถังมาผ่านเข้าระบบกรองน้ำนะฮะนั่นคือสมัยก่อนนะครับแต่สมัยนี้ระบบประปามีการปรับปรุง ให้น้ำต้นทางมีคุณภาพดีขึ้นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีชุดเติมสารส้มแล้วก็มีการตัดตรงนี้ออกเพื่อที่จะเอางบประมาณมาใช้ใน จุดอื่นที่มันจำเป็นและสำคัญมากกว่านะครับ ชุดถังกรองเนี่ยเป็นชุดถังกรองเดิมนะฮะปั๊มน้ำทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะสองถังนี้ยังใช้เป็นระบบแมนนวลเหมือนเดิมนะเพราะว่าในการล้างมันไม่ยากนะครับส่วนการล้าง เรซินหรือการ ล้างหินปูนเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการล้างต่อครั้งเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆขึ้นไป มันเสียเวลาเลย ขาดการบำรุงรักษาตลอดนะไอ้ถังลูกนี้ก็เลยใช้เป็นออโต้ไปเลยนะ มันก็จะสามารถดูดเกลือล้างเกลือเองได้ตามเวลาที่ตั้งไว้ณปัจจุบันก็คือตั้งเอาไว้ 7 วันนะฮะมันก็จะทำการล้างตัวเองอัตโนมัตินะ น้ำที่ผ่านถังกรองสารกรองเรซินแล้วก็จะมาผ่าน Housing หรือกระบอกกรอง PP นะฮะความละเอียด 1 ไมครอน ยาว 20 นิ้ว และมาผ่านกรอง UF ตัวนี้นะครับ กรอง UF ตัวนี้นี่เป็นล้างอัตโนมัตินะฮะนี่คือหัวควบคุมนะ สามารถตั้งเวลาให้มัน backwash ตัวเองได้นะครับ ข้อดีของมันก็คืออัตราการไหลมันสูง แล้วก็กรองน้ำได้สะอาดมากถึง 0.01 ไมครอนนะฮะสามารถที่จะกรองพวกแบคทีเรียที่ปะปนมากับน้ำให้น้ำเนี่ยผ่านมาตรฐานน้ำดื่มตัวเป็น UF นะฮะหรือที่เรียกว่า Ultra Filtration เวลามันตัน ก็สามารถที่จะถอดนะฮะถอดถังปลาตัวนี้ดึงเอาไส้กรองออกมา เพื่อจะ ล้างกับน้ำเปล่าได้เลย หรือต้องการที่จะเอามาแช่ฆ่าเชื้อด้วยสารคลอรีนไม่ยาก น้ำที่ผ่าน UF ตัวนี้ก็จะมา ผ่านโฟมหรือมาตรวัดการไหลนะครับ ซึ่งเป็นของตัวเดิมก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะก็จะเห็นอัตราการไหลของน้ำว่าน้ำดื่มเนี่ยที่จะวิ่งเข้าไปในถังพักลูกเนี้ย มีอัตราการไหลกี่ลิตรต่อนาที ก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต็มน้ำขาดเครื่องก็จะหยุดนะฮะ ถ้าน้ำถังน้ำดิบต่ำกว่ากำหนด หรือว่าน้ำไม่ไหล เครื่องก็จะหยุดทำงาน ถ้าน้ำ เก็บน้ำดี อยู่ในระดับต่ำมันก็จะเริ่มทำงานนะมันเต็มมันก็หยุดนะครับ แล้วก็ การล้างเกลือ ก็จะล้างอัตโนมัตินะฮะแล้วก็การ backwash UF ก็จะตั้งเอาไว้ให้ล้างทุกวันนะเพื่อความสะอาดนะแต่ล้างไม่เยอะครับล้างแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นต่อวันนะฮะทำให้ มั่นใจได้ว่าน้ำที่จะจ่ายให้กับ ชาวบ้านดื่ม สะอาดแน่นอนนะฮะแล้วก็การดูแลรักษาของผู้ที่มาดูแลก็ น้อยลงนะ เพราะมีแค่ มาล้างตะกอนตรงนี้ ถังกรองแอนทราไซต์และกระถังกรองคาร์บอน อาจจะมาล้างทุก 7 วันนะใช้เวลาในการล้างตรงนี้ไม่เกิน 10 นาทีก็เพียงพอแล้ว ที่เหลือก็ ใช้ระบบอัตโนมัติทำไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ แก้ปัญหาในเรื่องน้ำดื่มหมู่บ้าน ไม่สะอาดหรือว่าน้ำดื่มหมู่บ้านไม่พอใช้นะ โดยการปรับปรุงใหม่ให้เป็นระบบ UF นะฮะใช้งบประมาณไม่สูงครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ทำได้ทันทีฮะแล้วก็ไม่ต้องการการดูแลรักษา นะฮะเพราะว่าใช้ระบบอัตโนมัตินะฮะทำให้ ชาวบ้านไม่ขาดตอน ในการใช้น้ำนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือชาวบ้านจะได้ มั่นใจในความสะอาดของน้ำที่ ตัวเองเอาไปดื่มด้วยนะฮะ ถ้าหากท่านไหนสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับระบบการกรองน้ำแบบนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรอง สวัสดีครับ